เมื่อเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยตัวที่ไปกระตุ้นคือเรื่องของอากาศที่ร้อน แล้วทำให้ภาวะการทำงานต่างๆในร่างกายเนี่ยมันอาจจะผิดปกติไป ดังนั้นหลายคนกังวลกันวันนี้อยากจะมาพูดคุยกันนะคะกับคุณหมอทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักโรคฮีทสโตรกกันให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะได้สังเกตตัวเองและป้องกันตัวเองหรือว่าคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะพูดคุยกับทางด้านของนายแพทย์ทิพากรตุ้มนาคนะคะนายแพทย์ชำนาญการสถาบันประสาทวิทยาอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะอยากจะให้ทำความเข้าใจกันหน่อยว่าสำหรับโรคฮีทสโตรกเนี่ยนะคะ ตัวที่ไปกระตุ้นหรือสิ่งที่ทำให้เราเกิดอาการนี้ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนอกจากเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนไหมแล้วมันส่งผลต่อการทำงานกลไกในร่างกายยังไงคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับโรคฮีทสโตรกเนี่ยครับแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆครับในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม classic heat stroke นะครับก็คือเป็น ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็จะ ถูกระบายออกยากในกลุ่มที่เป็นลักษณะของเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับทำให้เกิดลักษณะ อุณหภูมิสูงอุณหภูมิร่างกายเนี่ยสูงเกิน 40.5 นะครับในกลุ่มที่2เนี่ยเรียกว่า exertional heat stroke หรือว่าการเกิด heat stroke ในคนที่ออกกำลังกายนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วสภาพแวดล้อมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องร้อนมากแต่ว่ามีการสร้างความร้อนจากร่างกายสูงนะครับอุณหภูมิร่างกายก็สูงเกิน
อืม อ๋อ
40.5 เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกลไกของโรคเนี่ยจะต้อง แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อครับคุณหมอครับและทีนี้ในช่วงนี้ที่อากาศร้อนจัดแบบนี้เนี่ยกลุ่มเสี่ยงไหนบ้างฮะนอกจากเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุมากๆแล้วเนี่ยที่จะต้องระวังเรื่องของอาการฮีทสโตรก เป็นพิเศษไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ก็ในกลุ่มที่เป็นลักษณะเป็น classic heat stroke นะครับกลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงมากก็คือกลุ่มเด็กซึ่งอาจจะบอกเราไม่ได้นะครับว่า
ครับ
เนี่ยเราร้อนมากแล้วนะครับหรือว่ากลุ่มที่เด็กที่อยู่ในรถหรือว่าอยู่ในบ้านซึ่งแบบอากาศอบอ้าวนะครับหรือผู้สูงอายุที่มีลักษณะอาจจะมีอาการทางสมองหรือระบบประสาทซึ่งอาจจะไม่สามารถบอกเราได้ครับว่ามี
อืม
ค่ะ
อาการ ครับส่วนในกลุ่มที่เป็น
อืม
exertional heat stroke เนี่ยครับก็คือเป็นกลุ่มนักกีฬา ทหารฝึกใหม่นะครับ แรงงานที่ทำงานกลางแจ้งหรือว่านักดับเพลิงที่ต้องไปผจญเพลิงกลุ่มนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงครับผม
อ๋อ ครับครับแล้วทีนี้พอเกิดอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตตัวเองยังไงฮะว่าเนี่ยเราเริ่มเป็นฮีทสโตรกแล้วหรือว่าเราเป็นแค่เป็นลมหน้ามืดทั่วๆไปธรรมดายังไงฮะ
ค่ะ
ครับผมในอาการของกลุ่ม heat stroke เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วลักษณะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นผู้ออกกำลังกายเนี่ยมักจะมีเหงื่อออกท่วมทั่วตัวเลยนะครับแล้วก็เริ่มด้วยอาการเริ่มมีอาการส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะมีความรู้สึก
ครับ
รู้สึกลดลงครับอาจจะมีอ่อนแรงมีเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ถ้ายังอยู่ในอุณหภูมิที่สูงเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการทางระบบประสาทมากขึ้นเช่นซึมลงมีอาการชักแล้วก็อาจจะโคม่าได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มเด็กเนี่ยครับหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยบางครั้งที่อยู่ในที่ร้อนนานๆแบบนี้นะครับก็จะเริ่มมีอาการซึมลงนะครับบางทีแทนที่จะคุยกับเราได้ก็ไม่ค่อยถามโต้ตอบหรือว่าสังเกตว่าแบบ
อืม
ลักษณะแบบตัวแห้งๆนะครับทั้งที่อากาศร้อนจะมีตัวแดงแล้วก็ตัวแห้งมากจริงๆก็คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเขาสูงมากแล้วก็คือ
ค่ะ
โอ้
เหงื่อเขาจะไม่ออกนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากในกลุ่ม
ค่ะ
exertional heat stroke ครับผม
ครับ
อาการมันนานไหมคะคุณหมอกว่าที่มันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราอาจจะไม่ค่อยสบายตัวและตัวแดงแล้วก็นำไปสู่จนถึงขั้นที่ว่าหมดสติเนี่ยมันใช้เวลาไหมคะ
ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับเช่นมีรายงานว่าในบางพื้นที่นะครับเช่นในรถนะครับที่ จอดกลางแดดนะครับอุณหภูมิขึ้นไปได้ถึง50องศาทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในรถนะครับอุณหภูมิร่างกายเนี่ยสูงขึ้นไปจนเกิน 40.5 องศาเนี่ยครับก็ทำให้เป็นโรคฮีทสโตรกได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับบางครั้งเนี่ย
อืม
อ๋อครับ
อาจจะไม่ได้อยู่นานแต่ว่าอาจจะเกิดอาการได้แล้วล่ะครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับต้องทำยังไงฮะเมื่อเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาฮะ
อืม
การปฐมพยาบาลก็คือจะต้องออกจากตรงจุดที่มีความร้อนสูงนะครับเช่นถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยก็ต้องย้ายตัวเข้ามาอยู่ในที่ร่มนะครับคลาย
ครับ
ค่ะ
ผ้านะครับให้หลวมๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องลดอุณหภูมิร่างกายให้เร็วที่สุดนะครับถ้ามีผ้าชุบน้ำเย็นก็ประคบตามซอกคอซอกแขนหรือว่าขาหนีบขาพับนะครับมีน้ำก็สามารถแบบจริงๆต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยแนะนำให้อาจจะแบบเอาน้ำสาดได้เลยนะครับแบบเนื่องจากให้ลดอุณหภูมิยิ่งเร็วเนี่ยครับจะยิ่งโอกาสเสี่ยงต่อความพิการหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยลดลงครับ
อืม ครับ
อืม
อืม
เราได้ยินคำแนะนำบางทีบอกว่าให้ดื่มน้ำเย็นๆเย็นจัดแบบนี้มันปลอดภัยไหมคะเพราะว่าเรามองว่าอุณหภูมิมันอาจจะต่างกันมากไหมหรือว่ามีคำแนะนำบอกดื่มน้ำเยอะๆเลยสักชั่วโมงละ1 ลิตรมันมากเกินไปหรือเปล่าคะคุณหมอแท้จริงมันเป็นยังไงคะ
ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับก็คือในส่วนของการดื่มน้ำก็อาจจะเป็นการป้องกันนะครับคือการป้องกันเนี่ยมีหลายอย่างทีนี้บางครั้งเนี่ยครับการที่ดื่มน้ำเข้าไปในร่างกายเนี่ยสุดท้ายแล้วน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิร่างกายอยู่ดีนะครับแต่ว่าการดื่มน้ำต่อเนื่องเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถมีเหงื่อแล้วก็ระบายอากาศได้ทีนี้ในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุหรือเด็กเนี่ยครับก็คือบางครั้งเนี่ยขาดน้ำมันก็ยิ่งกระตุ้นทำให้มันไม่มีระบบระบายอากาศไม่มีระบบเหงื่อที่ระบายความร้อนออกไปจากร่างกายครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็แนะนำว่าก็ถ้าออกไปแดดจัดๆหรืออะไรเงี้ยฮะก็ดื่มน้ำไว้ก็ดีนะครับก็คือดื่มน้ำต่อเนื่องอย่าให้ร่างกายขาดน้ำก็พอช่วยได้แต่ว่าการดื่มน้ำเย็นจัดอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรครับก็เป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้แล้วครับ
อื
อ๋อครับคุณหมอครับขอถามเพิ่มเติมในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมด้วยซึ่งกลางวันเนี่ยอากาศร้อนๆอาจจะทานน้ำไม่ได้เนี่ยนะฮะมีคำแนะนำให้ดูแลสุขภาพในระหว่างการถือศีลอดยังไงบ้างอะฮะ
ม
ครับผมขอแยกเป็น2ประเด็นนะครับก็คือในกลุ่มพี่น้องมุสลิมนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราไม่สามารถดื่มน้ำหรืออาหารได้ครับจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นทำให้เป็นฮีทสโตรกนะครับเช่น
ครับ
อาจจะเป็นที่อาจจะอยู่ในห้องแอร์ถ้าเป็นไปได้นะครับเปิดพัดลมนะครับใช้คลายผ้าหลวมๆนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามีอาการผิดปกติอะไรนะครับก็อาจจะต้อง
อืม ครับ
คอยสังเกตตัวเองครับว่าแบบตอนนี้อุณหภูมิร่างกายเราสูงไหมครับก็
อืม
จริงๆก็คิดว่าถ้ามีอาการนะครับบางทีเราอาจจะต้องรีบไปโรงพยาบาล
ครับครับ อาจจะต้อง
ตรวจร่างกายครับผม
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องทุกๆคนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมีอาการนี่ปฐมพยาบาลลดอุณหภูมิร่างกายให้เร็วที่สุดส่วนพี่น้องมุสลิมเองนะฮะคุณหมอแนะนำว่าอาจจะต้องละศีลอดในช่วงเวลานั้นเพื่อรักษาร่างกายของเราไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับวันนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ